สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 สีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีแดงสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวที่จะเสริมในเรื่องของการงานรวมถึงการติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะการพูดคุยการต่อรองผลประโยชน์แล้วก็สีดำสีน้ำเงินสีชมพูค่ะเน้นตรงๆในเรื่องของโชคลาภเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นทองคำนะคะหรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองหินอเมทิสต์แล้วก็เครื่องเงินที่จะเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นหลวงพ่อสมเด็จท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จะเขาเรียกว่าเราสามารถจะทำการสักการะบูชาเพื่อที่จะขอความเป็นสิริมงคลแล้วใครก็ตามนะที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะและต้องการทำบุญวันเกิดในช่วงนี้นะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรคหรือทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะคะอย่างเช่นที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือเราอาจจะสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลนะคะอันนี้จะเป็นในเรื่องของการเสริมสุขภาพให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง อาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้เป็นอาหารทะเลแล้วก็อย่าลืมนะใส่ยารักษาโรคไปด้วยนะคะอันนี้จะทำให้เรามีการมองการไกลนะคะมีอนาคตที่สดใสรวมถึงมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยเช่นกันเมื่อวานนี้นะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 134 แล้วก็ 14 รอบนี้ค่ะตัวเน้นค่ะเลข 4 เข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างเลยแล้วก็ชุดวินนะคะมีทั้งเลข 1 แล้วก็เลข 4 อันนี้จะออก 2 ตัวล่างนะชุดจับคู่ค่ะมีเลข 3 4 อันนี้ออก 2 ตัวบนแล้วในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 141 แล้วก็ 25 รอบนี้นะคะเลขเข้ามาในชุดวินค่ะคือมีทั้งเลข 4 แล้วก็เลข 1 อันนี้จะออก 2 ตัวบนนะคะแล้วในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 773 แล้วก็ 05 รอบนี้ตัวเน้นเลข 5 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินมีเลข 0 กับเลข 5 ด้วยเช่นกันมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันอังคารที่ 22 มิถุนายนนะคะว่าในช่วงเวลา 17.30 น.เนี่ยชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะมีเลข 1 เลข 7 เลข 9 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 8 เน้นไว้ที่เลข 1 กับเลข 7 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 10 14 12 13 07 47 27 แล้วก็ 37 นะคะ ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะในชุดวินนะคะเลขที่วางไว้ให้ก็จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 9 เลข 8 เลข 5 เลข 7 เน้นไว้ที่เลข 1 กับเลข 3 แล้วก็ในชุดจับคู่ค่ะจะมี 10 16 12 14 03 63 23 แล้วก็ 43 นะคะ สำหรับในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข6เลข1เลข9เลข8เลข5เลข7ตัวเน้นไว้ที่เลข6กับเลข1ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ60 64 62 63 01 41 21แล้วก็31นะคะอันนี้ก็จะเป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะใครที่มีโชคลาภนะคะใครที่รับทรัพย์รับโชคอย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับการทำบุญนะคะการให้ทานกับคนที่ยากไร้เพื่อที่จะเป็นอานิสงส์นะคะให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง ท้ายรายการค่ะอาจารย์รักขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง cme.me วันนี้อาจารย์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ